สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการ
สหวิทยาโหรา รายการของเราในรอบนี้ ก็มีท่านอาจารย์โอ นะ มาดูแลในรายการอยู่เหมือนเดิมทุกรอบ นะท่านอาจารย์โอของเราเนี่ยนะ ท่านก็มาเป็นประธานแล้วหลายสมัย นะ
อาจารย์ท็อปพูดเรื่องตัวเองมั่งก็ได้
กดแชร์ กดไลฟ์นะ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วย นะ ทีมงานเรามีทั้งหมด 9,999 คนนะแต่นาทีนี้เรามาก่อนกัน2คนนะ กดแชร์ออกไปได้มา กดแชร์ออกไป อย่าลืม เพียงคนละ 9,900 นะ99 แชร์เท่านั้น นะ ตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถาม ถามกันเข้ามาได้ไม่เกินเพียงคนละ1คำถามเท่านั้น โดยที่มีท่านอาจารย์โอ มาเป็นประธานในรายการทุกรอบ กดแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อแบรนด์ นะ และตามด้วยคำถาม
สวัสดีค่ะ
กดแชร์แล้ว นะ ตามด้วยชื่อแบรนด์ นะ และตามด้วยคำถามนะขอรับ นะกดแชร์กดไลฟ์ด้วยนะขอรับนะ เพียงคนละ 9,999 แชร์
โดยอาจารย์ท็อป
นะ
ผู้เป็นรองประธานชมรม โหราศาสตร์เอกอุ เทพนิมิตพยากรณ์
มาครับกดแชร์กดไลฟ์นะเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเราด้วยนะครับนะ
เป็นกำลังใจให้ทีมงานของอาจารย์ท็อปด้วยนะคะ
ทีมงาน เรามีทีมงานทั้งหมด 9,999 คนแต่นาทีนี้เรามาก่อน2คน นะ ส่วนใครจะไปหาทีมงานเราก็ไปได้นะครับนะถ้าเจอแล้วก็บอกด้วยนะ กดแชร์ออกไปเซ่นะ
คนชอบดูดวง
อย่าลืมเซ่คนละ 9,999 แชร์ แชร์แล้ว
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์แล้วพิมพ์ แชร์แล้
แชร์แล้ว
ว ชื่อเล่น และ
คำถาม
คำถา ม
อย่าลืมครับกดออกไปครับคนละ 9,900 นะ99 แชร์
หรืออาจารย์ท็อปจะบอกว่า1แชร์ก็ได้ใช่ไหมคะ2 แชร์ก็ได้10แชร์ก็ได้แต่ว่าถามคนละ1ข้อนะคะมา
ใช่
ดูก่อนนะแป๊บหนึ่งนะ
มันเยอะกลุ่มมันเยอะ อาจารย์โอ้เขาแชร์ออกไปหลายสิบปุ่มช่วยกดแชร์ออกไปด้วย แชร์แล้วก็ถามได้คนละหนึ่งคำถามเท่านั้น ท่านเป็นความชอบส่วนตัวของอาจารย์โอ้เขานะหมวกแบบนี้อาจารย์โอ้เขาชอบนะ
ไม่ใช่หมวกเขาเลยที่คาดผม
ที่คาดผมเอามาแบ่งอาจารย์โอ้ได้อาจารย์โอ้เขาชอบแบบนี้นะมีลำแสงเยอะๆเงี้ย เอามามีสองคนถามเข้ามา
แชร์แล้วค่ะแอนวันอังคารนี้จะผ่านอุปสรรคเรื่องบ้านไปได้ไหมคะ ผ่านไปได้ยากค่ะแต่ว่าต้องพยายามนะคะจะสำเร็จ
ไพ่บอกคุณเป็นคนมีความพยายามน่าจะสำเร็จไป
แชร์แล้วค่ะนกค่ะมีโอกาสท้องไหมคะอีกนานไหม
อ๋อไม่ดูครับเรื่องท้องข้ามไปเลยครับ
ถ้าเป็นขาประจำเราจะรู้นะคะว่าจะไม่ดูเรื่องท้องนะคะ
สวัสดีนะครับทุกท่านให้ถามคำถามอื่นครับ
แชร์แล้วค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปนะคะน้องปอค่ะสวัสดีค่ะ
กดแชร์ออกไปครับนะเรื่องท้องเราไม่ดูครับนะ ถ้าจะดูมาข้างหลังครับ
ถาม คุณนั่นน่ะคุณนกก็ถามเรื่องท้องอ่ะไม่ตอบนะคะแต่ว่าคุณแชร์แล้วก็ถามเรื่องอื่นมาได้นะคะ ได้สิทธิ์นะคะ ถามได้
แชร์แล้ว
น้องปอก็ถามได้นะคะเพราะว่าแชร์แล้วนะคะ
แชร์แล้ว
กดไลค์กดแชร์แล้วพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม1ข้อสนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นในเวลา15นาที30นาที60นาทีนะคะไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมค่ะติดต่อสอบถามได้ที่ Facebook
โอ้ สิริกร อภิรัตน์ เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID รายโอ สิริ15 0619922645 09292261
รู้เรื่องไหมเนี่ย
อาจารย์โอ นะ
จดทันไหมคะ
ทันไหม นะ
เอาเลยขออาจารย์ท็อปมั่ง ติดต่อนะคะ ตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูทำพิธีกรรม
ได้ที่ Facebook โอ้ สิริกร อภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 นะแล้วของผมตามนี้ครับ
อาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยม
0849266658 ID ราย AJTOP16 อ่ะ แชร์แล้ว
แชร์แล้วค่ะ
นก
นกค่ะ โชคลาภค่ะ
ได้ต่างเพศ
ปอค่ะ เพิ่งย้ายมาอยู่ห้องเช่าห้อง514ห้องนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ ต้องไหว้เจ้าที่ด้วยอะไรดีคะอ๋อ
อันนี้เราตอบ
จริงๆเรื่องสื่อเทพสื่อวิญญาณสื่ออะไรพวกนี้มัน
เราไม่ตอบเราไม่ตอบตรงนี้แต่เราตอบแค่เพียงห้องนี้ดีหรือเปล่าเราตอบแค่นี้นะผมบอกว่าดี
อ้าวยังไม่หยิบไพ่เลย
ไม่ต้องหยิบอะเพราะมาเอาผมดูตามเลขศาสตร์เลย มันลง1ดาวอาทิตย์ได้4ดาวพุธห้องนี้คนที่อยู่จะต้องมีใช้ปัญญาในการทำมาหากินค้าขาย นะแต่จะใจร้อนหน่อยนึงนะเพราะเลข1ดาวอาทิตย์แค่นั้นตอบผมตอบเป็นเลขศาสตร์
มีทั้งคู่มิตรนะคะและคู่สมพล
อ่ะมาต่อ
ดูแล้วว่าดีนะคะดีนะคะแล้วก็ไม่สามารถบอกได้ว่าต้องไหว้เจ้าที่ด้วยอะไรเพราะว่า
เราไปดูในชุดนี้ครับเราไปดูในชุดนี้ครับ
อันนี้คำถามพลังจิตเนี่ยสงวนไว้สำหรับดูส่วนตัวมีค่าครูเท่านั้นนะคะ
ไป ข้ามไปเลยครับ
แชร์แล้วครีมกำลังสงสัยอยู่ว่าก๊อตกับออฟสองคนนี้ชอบเราไหม
คือคุณถามถึง2คนแล้วเรามีไพ่แค่ใบเดียวผมดูแค่ว่าดีหรือไม่ดีแค่นี้นะไพ่บอกว่า เขาจะลุมคุณน่ะคุณจะโดน2คนมาพร้อมกัน แล้วไพ่มีท้องนะเนี่ย นะคุณจะโดนทั้งคู่เลยนะเนี่ยฮะ ฮะโดนมาพร้อมกันทีเดียว2คนเลยนะ แบบว่าเร็วๆเนี่ยที่แต่งงานไป3คนนะจำได้ไหม
เป็นขนาดนั้นเลยอาจารย์ฮอปเนี่ยเขาแค่ถามว่าสองคนนี้ชอบเราไหม
ใช่ ไพ่ท้องขึ้นนะให้ทำยังไงก็ต้องพูดไปตามตรงอ่ะนะมันจะมาพร้อมกันทีเดียว2คน แย่งกัน โดยที่มีท่านอาจารย์โอ มาดูแลในรายการก็เขาถาม2คนก็มาพร้อมกันทีเดียว2คนเพราะตอบไพ่1ใบ นะเราไม่ดูให้2คนเราดูก็เพียงว่ามาพร้อมกันแน่แค่นั้นแหละนะโดยที่มีท่านอาจารย์โอ มาดูแลในรายการทุกรอบนะ เอ้ยนะกดไลค์ด้วยคนละ 9,999 ไลค์นะ คนละแชร์ นะคนละ 9,999 แชร์ เมื่อแชร์แล้วก็ตามด้วยชื่อเล่น ตามด้วยคำถามซึ่งมีท่านอาจารย์โอมาดูแลในรายการทุกรอบท่านอาจารย์โอผู้ดูแลรายการทุกรอบก็มาแล้วนะ
จะบอกว่า ดูไพ่ยิปซีเรื่องทั่วไปข้างหน้านี้นะคะครอบคลุมระยะเวลา3วัน
ติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวกับท่านอาจารย์โอ 0619922645 0925929261 ID รายโอซิริ15แล้วผมนะครับ Facebook อาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยม เบอร์โทร 0849266658 ID ราย AJTOP16 แล้วถามถึง2คนก็ตอบไปทีเดียว2คน นะ ฮะ เอาเร็ว แชร์ออกไป คนละ 9,000 เอาเหลืออีกประมาณ20กว่าวินาทีเท่านั้น จะถามก็รีบถาม อย่ารอให้ถึงรอบหน้านะมาปัทมาอยู่แผน
แชร์แล้วค่ะอริสาคนชื่อก๊อตชอบเราไหม
คือคุณถามซ้ำย้อนลงมาเราไม่ดูครับเราบอกแล้วว่า2คน
ปัทมา คนหนึ่งชื่อต้าอ้วนแชร์แล้วครีมสงสัยอยู่ว่าก๊อตกับออฟสองคนนี้ชอบเราไหม คุณปัทมาอยู่แผนแชร์แล้วอริสาคนชื่อก๊อตชอบเราไหม คนละคนกัน
เขายังไม่ชอบเต็มที่ครับมันเหมือนกับแอบแอบความรักมันไม่เป็นที่เปิดเผยตอบได้แค่นี้นะ ก็จะเก็บไว้เป็นชุดสะสมชุดกิฟต์เซต นะเพราะไพ่ใบนี้มันเป็นความรักที่แอบ ซ่อน ไร้ซึ่งการเปิดเผย
อาจจะแอบชอบนะคะ
โดยที่มีท่านอาจารย์โอ
แล้วยังไงต่ออาจารย์ครับแอบชอบ
มาดูแลรายการเหมือนเดิม
แต่ก็ไม่ได้เป็นไพ่ดี
ใช่มันไม่เปิดเผย
เป็นไพ่ที่แบบว่าต้องเก็บไว้อบหลบๆซ่อนๆ
อ่ะ หมดซี่
แชร์แล้วมอสซี่ธุรกิจที่เปิดใหม่ขายเซรั่มและสบู่จะรุ่งไหมคะ
ยังไม่รุ่งอ่ะนะอุปสรรคเยอะ
ไม่ค่ะ 3วันนี้ยังไม่รุ่งนะคะ
อ่ะพูดตรงๆเพราะมันเป็นราชาถือดาบมันเป็นไพ่ไม่ดีนะ
คุณพริกยังไม่ได้แชร์
ไม่มีแชร์ เวลาหมดลงแล้วนะขอรับโดยมีท่านอาจารย์โอผู้ประกันความแม่น มาแล้วเหมือนเดิม
ดูข้างหน้านี้นะคะไพ่ยิปซีเรื่องทั่วไปการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษานะคะดูครอบคลุมระยะเวลา3วันเท่านั้นนะคะเรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายใน3วันแน่นอนและเรื่องร้ายๆจะอยู่แค่เพียง3วันเท่านั้นนะคะ สงวนไว้สำหรับดูส่วนตัวมีค่าครูนะคะไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพสงวนไว้สำหรับดูส่วนตัวมีค่าครูเท่านั้นนะคะไม่ดูฟรีข้างหน้านี้นะคะ
ดูที่มีคำว่าผู้แชร์นะถ้าไม่มีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อถือว่าไม่ได้แชร์ออกนะขอรับ นะ
คุณพริกแชร์ก่อนนะคะแกแชร์สาธารณะออกไปนะคะถ้าไม่รู้จะแชร์ไปที่ไหนนะคะก็แชร์ลงกลุ่มไพ่ยิปซีก็ได้ค่ะกลุ่มชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ก็ได้นะคะหรือว่าจะ
อ้าวสอนก็ไม่แชร์
แชร์เข้าสู่กลุ่มบารมีเทวะก็ได้นะคะ
คือเวลาก็หมด
อาจารย์โอและอาจารย์ท็อปเป็นแอดมินอยู่นะคะ3กลุ่มนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครอยากแชร์ไลฟ์สดเข้าไปก็แชร์ได้เลยนะคะ
คือเวลาก็หมดแล้วก็แชร์ก็ไม่มีผู้แชร์ครับ
แชร์แล้วค่ะสอนไม่มีคำว่าผู้แชร์ บอกแล้วนะคะถ้าไม่รู้จะแชร์ไปที่ไหนแชร์เข้าไปที่กลุ่มของอาจารย์ได้นะคะ <sighs>
มันพูดยากแท้เนาะนะลำบาก
กี่นาทีแล้วกี่นาทีแล้ว
หมดเวลาแล้วจริงๆเอาจริง10 กว่านาทีแล้ว นะมาอ้าวถามให้สอนแชร์แล้วมา
แชร์แล้วค่ะสอนคนที่คุยอยู่เขาสนใจชีวิตเราบ้างไหมคะ
ตามสบายครับเขาก็สนใจอยู่นะ เราตามสบายเรานะบุฟเฟ่ นะเข้าใจคำว่าเลี้ยงดูแบบบุฟเฟ่ไหม
เขาสนใจ
สนใจก็จริงแต่เขาเลี้ยงดูแบบสบายๆไม่เครียดอ่ะบุฟเฟ่ อ้าวหมดเวลาลงแล้วโดยมีท่านอาจารย์โอ เป็นประธาน ไปแล้วนะเจอกันที่รายการ เจอกัน
ชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ค่ะเพจนะคะแล้วก็ไปต่อที่ยิปซีโอสิริกรด้วยนะคะเพจอีกเพจหนึ่งค่ะ
มา